เหล่าซือปอกำลังทำอะไรคะ
กระเก็บตะลิงปิงไปไว้กินตอนเที่ยงค่ะ
อ้าวแล้วไม่ทานข้าวเที่ยงเหรอคะ
อ๋อไม่ค่ะวันนี้รีบมากค่ะ
วิรีบไปไหนคะเนี่ย
我要去打疫苗
ฮะอะไรนะ
我要去打疫苗
คืออะไรเหรอคะ
疫苗แปลว่าวัคซีนค่ะ เติมตาเข้าไปด้านหน้าตาอี้เหมียว ฉีดวัคซีน
อ๋อ
ไปแล้วค่ะ
ขออีกทีได้ไหมคะ
อี้เหมียวแปลว่าวัคซีนค่ะ ตาอี้เหมียว ฉีดวัคซีน
อ๋อตาอี้เมียว แล้วทำไมเราต้องฉีดวัคซีนคะ
เพราะวัคซีนเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยในการควบคุมโรคและยังช่วยป้องกันให้ตัวเราปลอดภัยจากโรคโควิดค่ะ ลืมไปค่ะ นั่งผิดที่นั่งค่ะ ไปแล้วนะคะ